สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตรงนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยในค่ำคืนวัน Boxing Day เอามาจากอังกฤษล้วนๆเลยในคู่แรกไปที่เวลาทุ่มครึ่งนะครับไปดูนิวคาสเซิลครับทีมอันดับหกวันนี้เปิดเซนต์เจมส์พาร์คเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับสิบเจ็ดครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าพอกันเลยนะครับนิวคาสเซิลในเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้ลูตันทาวน์มา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางฟอเรสต์ เสมอหนึ่งแพ้สี่เหมือนกันครับเกมล่าสุดก็แพ้บอร์นมัธมาสุดมันครับสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลที่ตรงกลางจะมีทางบรูโน่ กิมาไรส์นะครับคุมจังหวะและหน้าเป้าจะเป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนครับเล่นกับอีกทางอีซักนะครับส่วนทางฟอเรสต์จะมีแอนโทนีอีลังกาครับลากเลยครับและหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดครับก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเละเทะจริงๆนะครับช่วงหลังนะครับแถมแพ้เกมล่าสุดมีตัวเจ็บเพิ่มเข้าอีกจากที่เจ็บเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วเหมือนจะมีพลังพิเศษครับพิเศษขนาดไหนก็คิดดูแล้วกันชนะมาเจ็ดเกมติดแล้วนะฮะต้องมาเจอฟอเรสต์ที่ สภาพไม่ต่างกันเลยครับแล้วก็เป็น ทีมที่เก่งแต่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้บุกมาเยือนนิวคาสเซิลรอดยากครับผมมองว่านิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเชือดนิ่มๆครับสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงไปดูบอร์นมัธครับทีมอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอทางฟูรัมทีมอันดับสิบสามครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางบอร์นมัธเอาชนะ สองหนึ่ง ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับบอร์นมัธกำลังแรงเลยนะครับชนะมาห้าเกมติดเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะฟอเรสต์มา สามสอง ครับส่วนทางฟูลัมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้เบอร์ลี่มา สองศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับบอร์นมัธที่ตรงกลางจะเป็นทางเดวิดบรูคนะครับและหน้าเป้าจะใช้โดมินิกโซลันสเก้ครับเกมล่าสุดเพิ่งแฮตทริกมานะครับส่วนทางฟูลัมตรงกลางมีเจ้าปาลินยานะครับคุมจังหวะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคาร์ลอสวินิซิอุสครับก็ต้องบอกบอลหมัดอยู่ในมาตรฐานที่สูงเอามากๆนะครับชนะมาห้าจากหกเกมหลังสุดตอนนี้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับเลยเจอต้องมาเจอกับฟูลแลมที่มาดีๆอยู่ดีๆก็ drop ลงไปเฉยเลยนะครับสองเกมหลังไม่ชนะใครมาสามเกมติดเป็นแพ้ซะสองนะครับและเกมเยือนพวกเขาสถิติไม่ค่อยดีอยู่แล้วเพราะนั้นผมมองว่านี้บอลหมัดเล่นในบ้านโอกาสแรงต่อมีสูงครับผมมองว่าบอลหมัดจะเปิดบ้านทุบเอาชนะฟูลแลมสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายลงลงไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับไปดูอิปสวิชทาวน์ครับทีมอันดับสองรองจ่าฝูง วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลสเตอร์ทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเป็นเลสเตอร์ชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอิปสวิชชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้ลีดส์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ ครับส่วนทางเลสเตอร์ ชนะห้าเกมรวดเลยครับเกมล่าสุดเอาชนะรอตเทอร์แฮมมาสามประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอิปสวิชนี้เกมรุกจะมีทางเวสลีย์เบิร์นส์กับทางคอนเนอร์แชปลินนะครับประสานงานกันครับส่วนทางเลสเตอร์ตรงกลางมีแฮร์รี่วิงส์ครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแพสซันดาก้าครับก็ต้องบอกว่าอิปสวิช drop ลงไปชัดเจนไม่ชนะใครมาสองเกมติดโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ลีดส์เละเลยนะครับทีมหัวแถวด้วยกันครับต้องมาเจอเลสเตอร์ที่ โอ้โหแรงสมเป็นจ่าฝูงครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บสิบห้าคะแนนเต็มแล้วก็วันนี้มาแบบคึกหน้าแน่ๆนะฮะแล้วเพื่อการจะเลื่อนชั้นในซีซั่นเดียวหลังจากตกลงมาเนี่ยเกมแบบนี้พวกเขาต้องไม่พลาดครับและผมมองว่าพวกเขาจะไม่พลาดครับมาตรฐานดีกว่าน่าจะบุกตบเอาชนะอิปสวิชที่กำลังแกว่งตอนนี้ได้สองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับบอร์นมัธจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์ในลีกแชมเปี้ยนชิพอิปสวิชครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเลสเตอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ